โอ้ตะกร้า ตะกร้าน่ารัก ก็เป็นหวายเทียมนะคะ ครกหินมี ร่มก็มีนะคะ ตะกร้า ตะกร้ามีเยอะ เป็นเครื่องไม้ก็มีค่ะ เครื่องไม้ก็มีนะคะ ไม้สัก มีหิ้งพระก็มี บ้านนี้ดีมั่งมีสีสุข ป้าย เครื่องไม้ นี่ค่ะ แกะสลักเป็นรูปคน ป้ายบ้าน บ้านนี้ดีเจริญรุ่งเรือง บ้านนี้ดีทรัพย์สินพูนทวี นะคะ โซนเครื่องไม้ทางนี้ รูปช้าง ตะเกียบ ตะกร้ากระจูด ดูโซนทางนี้บ้าง กระเป๋าเหมือนกัน กระเป๋ากระจูด อู้เยอะเลย แต่ว่าราคาจะสูงสักหน่อยนะคะ เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ของทางภาคใต้ จ้า ของเยอะมาก กระเป๋า กระเป๋าน่ารักน่ารัก อันนี้ก็กระเป๋าสตางค์ เนาะทางนี้จะเป็นโซน โซนพวกของ ขบเคี้ยว ท้อดองน้ำผึ้งกระเทียมดอง แล้วก็ผลไม้อบแห้งเหมือนที่เหมือนอยู่เชียงใหม่เลยนะคะ สตรอเบอรี่ ร้อยสี่สิบ สองร้อยหกสิบนะคะ โซนทางนี้จะเป็น ของแห้ง ทางนี้เป็นอาหารพวก ไส้อั่ว อาหารพื้นเมืองของ เอ่อ ทางลำปางทางแพร่นะคะ กระเทียมดอง
ไส้อั่วเจ้า
ไส้อั่ว
ชิมได้ค่ะ
นี่เผ็ดน้อยเผ็ดมาก
อ่าลองชิมก่อนค่ะ
<laughs>
มากเผ็ดน้อยเจ้า
เพิ่ง เพิ่งกินข้าวมาใหม่ๆ
แม่จิ้มก่อนเจ้า กินเผ็ดไหมคะเผ็ดอันนี้เลย
ไม่ไม่ค่ะ
ขยายค่ะค่ะ ชิมดูก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แค่หมูไส้อั่วครับแม่ชิมก่อนได้ครับ
อืม ตรงนี้แคบ แคบหมูเยอะเลย
เดี๋ยวดูก่อนจ้า
แคบหมูกระจกก็มี แต่เราซื้อมาจากเชียงใหม่แล้วอ่ะ
หมูเพิ่มได้ไหมเรียบร้อยตรงนั้นแล้วเนาะ
ทางนี้จะมีเป็นแบบนี้เลยนะคะ แคบหมูเยอะเลย แคบหมูกระจก
Signature ของที่นี่นะแคบหมู ชิมก่อนได้ค่ะทอดใหม่ๆเลยค่ะ
อืม
ชิมดูก่อนได้ค่ะ
เราซื้อมาจากเชียงใหม่แล้วเสียดายจัง จิโป่มจิกุง จิโกลง หกตัวยี่สิบ
ขายบ้านหาเนี่ย สะอาดดีครับแมงวันก็ไม่ได้งูแมงวันงูกี่ไม่ได้ตอม
แล้วท้องไปไหนหมด
ท้องไปไหนหมด
ทางนี้เป็นอาหารสดผักสด หน่อไม้ต้ม ฟักหวานหรือฟักแมว
ก็รวมไม่ได้
อ๋อมีเห็ดเผาะด้วย
มันรวมไม่ได้ค่ะมันมาคนละราคา
เห็ดเผาะถุงเท่าไหร่คะ
มีสองร้อยสามร้อยหกร้อย
สองร้อยสามร้อยหกร้อย สามร้อย
อันนี้ก็รวมได้
ประมาณเนี้ยประมาณร้อยร้อยสิบนะ
แต่ก่อนจะเห็นมีเป็นของป่า พวกรังผึ้ง
หมูป่าแกงกวางเชียงฟางเจ้า อะไรดีแม่วันนี้ไหม หรือรถพี่เป่งให้ค่ะ
<laughs> กินไม่เป็นค่ะ กินเป็นแต่รังผึ้ง
หมูป่าแกงกวางเชียงฟางเจ้า
หมูป่าเก้ง
สตรอเบอรี่ไหมคะดูก่อนได้ค่ะ
นี่เจอแล้ว โอแมงดาตัวผู้ตัวละยี่สิบ
เอาอะไรดีคะ ดูก่อนได้ค่ะ
ตัวอ่อนรังผึ้งย่าง ห่อละเจ็ดสิบบาท อันนี้รังต่อ ตัวต่อนะคะ แต่ก่อนที่นี่ของป่าจะเยอะ จิโกงจิกุ่ง แต่ทางอีสานเรียกจิปม สิบตัวห้าสิบบาท ตกตัวละ ตัวละห้าบาท นะคะ เนื้อสัตว์ป่ามีเก้ง นกถุงละห้าสิบบาท
อะไรดีครับ
อันนี้ตัวอะไรคะ
กระจง
ฮะ กระจง ตัวเท่าไหร่คะ
โลละสามร้อยห้าสิบครับ
โลละสามร้อยห้าสิบ
ตอนนี้โลสองขีดครับ สี่ร้อยยี่อ่ะ
อืม
เปิดออกไปแล้วเหรอ
อืม ผักหวานก็มี ผักหวานขายยังไงคะ
หวานขีดสามห้าสามขีดร้อยค่ะ มีเยอะ
อืม
ป่าบ้านเรา
โอ้ ยอดอ่อนๆ อวบๆ
และขีดยี่
ขีดละสามสิบห้า อันนี้อะไรคะ
นี่ดอกสแลค่ะ
ดอกสะแล
แกงส้ม
แกงส้มอร่อย
ปลาสดปลาแห้งได้
รับโลละเจ็ดสิบสามโลร้อย หมูป่าไก่นกหนังควาย อือฮึ ฝั่งของสด เห็ด เห็ดหอม ชุดนี้สวยนะจ๊ะ สวยนะคะ เขา แต่ง ใส่ถูกสีมากเลย นี่ เสื้อ กับลายผ้าถุง ตัวนี้ก็เหมือนกัน สวยมาก สวยมากเลย
มีหลายลายนะ
ผ้าถุงผืนเท่าไหร่คะ
ผืนละสองร้อยค่ะ
ผืนละสองร้อย
ชอบขาวแบบไหน
มีลายกี่ด้านคะ
มีด้านเดียวค่ะ
มีลายด้านเดียว
ด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้
จ้ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ น้ำผึ้งเดือนห้า ร้อยห้าสิบบลูเบอรี่ฟู้ด บลูเบอรี่ บลูเบอรี่ฟู้ด
เจ้า ตลาดสดนี้แบบของสดทั้งนั้นเลยเจ้า อันนี้เพิ่งเริ่มต้น
บ๊วยรวม
ค่ะหกสิบบาทค่ะ
ถุงนี้
ครึ่ง ถุงร้อยยี่สิบค่ะหนึ่งกิโลค่ะ
หนึ่งกิโลร้อยยี่สิบ
ใช่ค่ะถ้าแบบนี้คือครึ่งกิโล ครึ่งกิโลหกสิบบาทหรือจะเลือกหน้าร้านได้ค่ะ เม็ดใหญ่นะคะ เป่งๆทั้งนั้น
อือฮึ
เจ้าหกสิบอันนี้ลอยสาว โอ้ จับเหมาะเลยเจ้า
เลือกใหม่ก็ได้ราคาเดียวกัน
ถูกต้องค่ะมันราคาเดียวกันเพราะมันอยู่ตังไหนตัวเดียวกันเจ้า
ลดลดลดได้ไหมคะ
อ่าถ้าแม่ซื้อหลายกิโลเดี๋ยวลดให้
<laughs> เดี๋ยวซื้อไปเป็นของฝาก
ก็ลดกระแถมมาเจ้าถ้าซื้อเยอะนะก็ลดกระแถมมาถ้าแม่ซื้อเยอะ
บลดกระแถม อ่า
ไม่เอาถึงเลย
เยอะแล้วค่ะ
อันนี้อันนี้
<laughs>
แบบซื้อ อันนี้แบบปีกๆเลยเจ้าเอาแม่
ชิมได้นะคะ
ให้
เอาอันอันนี้อีกถุงหนึ่ง
ได้ค่ะ อันนี้ละกัน
มาดูเครื่องเงินบ้าง ลำปางถิ่นเครื่องเงินนะคะ มีสร้อยคอ มีเข็มขัด
ถุงกี่บาทอ่ะ
กำไลแขน กำไลข้อมือ เข็มขัด เข็มขัดตัวนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ประมาณหมื่นสองค่ะ
หมื่นสอง โห มันจะจะเป็นเงินแท้นะคะ ของลำปาง